สวัสดีครับเพื่อนๆสายเทคโนโลยี ภาพ 360 องศาที่ถ่ายกันไว้นะครับ เวลาโหลดลง Facebook เป็น 360 องศากันหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับ หลังดูคลิปนี้จบนะครับทำเป็นแน่นอน ก่อนอื่นขอไลค์แชร์และก็ Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับคลิปถัดไปนะครับ ตัวนี้ผมถ่ายมาจากโดรนนะครับ Mavic Air นะครับ มีโหมด 360 องศานะครับ ไม่ได้เก่งกาจแต่อย่างใดนะครับ โหมดอัตโนมัตินะครับ ก็พอลงไปแล้วก็สามารถซูมเลื่อนดูได้นะครับ ภาพดูดีเลยครับ แล้วก็ก่อนอื่นใดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้านอาหารquayside นะครับ ที่อนุญาตให้ใช้สถานที่เอาโดรนขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ เอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆได้มาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่ได้รูปภาพนะครับ ตัว Mavic Air จะทำการรวมภาพเป็นแนวยาวให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คใน Property นะครับ ใน Detail นะครับ ตัวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าตรง Camera Maker กับ Camera Model เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นข้อมูลเดิมนะครับ ลองเปิด Facebook นะครับ เพื่อจะลองทำการอัปโหลดภาพที่ได้มาครับ ก็กดรูปภาพเลยนะครับ ตัวนี้เลือกรูปภาพเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ลองโหลดเข้าไปนะครับ ตั้งชื่อไว้นิดนึงเป็น test 01 นะครับ จากนั้นก็โพสต์ครับ ภาพที่ได้แทนแบนแต่นะครับ เหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ ลองซูมดูสิเฮ้ยเป็นเปล่าครับ แต่ก็สวยงามแบบหนึ่งนะครับ บอกเขาว่าอุ๊ยอันนี้มันแนวกว้างครับ แต่เราจะมาสอน 360 องศานะครับ ด้วยวิธีการที่ง่ายมากนะครับ เข้าไปที่ property ของภาพนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ไปที่ detail ครับจากนั้นเลื่อนลงไปนะครับ ตัว Camera Maker นะครับ พิมพ์ไปเลย RICOH บิดาแห่ง 360 องศานะครับ จากนั้นเป็น Camera Model นะครับ ก็ RICOH เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมีต่อท้ายนะครับ เป็น Theta นะครับ เว้นวรรค S นะครับ ยังไงเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ จะได้ Copy ไปวางเลย สบายใจกว่านะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ แล้วลองโพสต์ดูอีกครั้งนะครับ ขั้นตอนเดิมไปที่รูปภาพนะครับ เลือกรูปเมื่อสักครู่ที่ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ครับตั้งชื่อว่า test 02นะครับ ชื่ออะไรอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ ให้ดูไว้เฉยๆนะครับ กดโพสต์ลงมานะครับ ภาวนานะครับ ให้ได้360องศาโชว์ชาวบ้านเขานะครับ ครับคราวนี้มาเป็นแนว ยาวๆนิดนึงนะครับ เลื่อนลงมาดูนะครับ ก็ รอมันอัปโหลดนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดนะครับ ยังไงก็ไปตั้งค่า property ของ Facebook ให้อัปโหลดแบบ HD ได้นะครับ ก็ ช่วยได้นะครับ ตรงนี้ แค่นี้ก็ได้เป็นภาพนะครับ 360 องศานะครับ ดูด้านบนด้านล่างได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็แชร์กันให้ดูบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ดูกันจนจบคลิป หวังว่า คงจะได้ไลค์ได้แชร์ได้ Subscribe เพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็การปรับปรุงในครั้งต่อไปนะครับ คอมเมนต์แจ้งกันได้ใต้คลิปเลยครับผม ขอบคุณครับ